สวัสดีค่ะ ปุ้ยดวงพรพงษ์ผาสุขหรือว่าปุ้ยไทยเดิมนะคะ พวกเรานะคะมาเจอกันแน่นอนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่แน่ๆเนี่ยใครที่ชอบเพลงไทยเดิมปุ้ยจะร้องให้ฟังแน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่เคยฟังปุ้ยร้องเพลงแนวอื่นก็อาจจะได้ฟัง ยังไงก็ฝากซ้อมเพลงลาวดวงเดือนด้วยละกันนะคะจำได้อยู่หรือเปล่าคะอยู่เมืองนอกนาน ปุ้ยเคยไปซิดนีย์นานมากแล้ว ยังไงฝากพาปุ้ยเที่ยวด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ เอาไปซ้อมท่อนหนึ่งแล้วกันนะคะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว่า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ ดึกแล้วนะ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ๋ย เจอกันค่ะ